ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับสายกระบะไว้บรรทุกไว้ค้าขายเครื่อง 2.8 มีคันเดียวในร้านกับ revo 2.8 ตัว G คันนี้รถปี 2016 นะคะไม่170,000 กิโลเมตรเท่านั้นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะ เป็นเกียร์ธรรมดาฟังก์ชันมีมาให้ครบฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 7,500 ตลอดอายุสัญญา ใครกำลังมองหากระบะทำกินกระบะใช้งาน สนใจติดตามชมได้ในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถกระบะมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวมีให้เลือกครบนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะ ของเรานะเริ่มต้นที่ 2.59%เท่านั้นนะ คันไหนที่ไม่มี warranty ศูนย์แล้ว แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย 1 ปี 20,000 กิโลเมตร ซ่อมศูนย์นะคะพี่ๆ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับเราได้ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะคะ ส่งรถสไลด์ฟรีไปเลย 100 กิโลแรกโปรโมชั่นแบบจุกๆ แบบนี้ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถมือสองสภาพดีๆ ที่ไว้ใจได้สักคันต้องที่เพชรยนต์นะคะพี่ๆ ที่ร้านมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างตัวรถ 5 จุดใหญ่ๆ หลักๆนะคะ จากบริษัทชิคที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน บอกเลยว่าไว้ใจได้นะ วันนี้นะคะตะขออนุญาตพามาพบกับกระบะเข้าใหม่ เครื่องยนต์ตัวนี้มีคันเดียวในร้านกับ Toyota revo นะคะ 2.8 ตัว G Prerunner Smart Cab เกียร์ธรรมดา รถปี 2016 นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะ ไมล์ของเขาอยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น กับราคาตั้งขาย 379,000 บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าจัดเต็มแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อน rate อยู่ประมาณเดือนละ 7,500 เท่านั้น ได้เครื่องดีเซล 4 สูบนะคะ ขนาด 2.8 ใครที่เอาไปบรรทุกขนของหรือไปวิ่งในสวนบอกเลยว่า 2.8 เนี่ย ได้เครื่องยนต์แบบแรงสุดๆเลยอัตราเร่งดีนะคะสำหรับโฉมนี้นะบอกเลยว่าได้กระจังด้านหน้าสีโครเมียม 3 เส้นแบบนี้นะคะ ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วในโฉมตัว G แล้วก็ body ด้านในของเขาได้เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็น multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวหลอดไฟฮาโลเจนด้านใน ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ โคมของเขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีคราบเหลืองนะ รับประกันโครงสร้างให้เลยคันนี้ลูกค้าเก่า ดูแลดีมากกำลังรอเนื้อคู่อยู่นะ รถปี 2016 ยังรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ได้อยู่นะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ใครกำลังมองหากระบะใช้งานตักบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะ กระจกบานคู่หน้ายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นโตโยต้าแท้เดิมมาตั้งแต่แรก โครงสร้างบอดี้ต่างๆ หลังคานะคะ เดิม ด้านหลังนะกระจกนะคะ มีตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ใส่แม็ก liner มาให้แล้วครบนะคะ ให้ดูเลยใส่แม็ก liner มาให้แล้วครบนะคะ ตัวจับประตูเป็นสีโครเมียมนะคนละสีกับตัวรถ กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีโครเมียม มีไฟเลี้ยวที่ข้างกระจกนะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นแม็กอลลอยสีโครเมียม หรือว่าสีเงินแบบนี้ เดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบขนาด 17 นิ้ว ด้านหน้าเป็นดิส ด้านหลังเป็นดัมนะคะแล้วก็เป็นแหนบกันโคลงมาให้แล้วเรียบร้อย ใครจะเอาไปใส่เพิ่มเติมนะคะ ไปใส่โช้คเพิ่มเติมใส่แหนบเพิ่มเติมนะคะ จะเอาไปบรรทุกขนของบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ด้านในของเขานะคะ ได้เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะ ในสำหรับโฉม 2.8 นะคะ สีน้ำตาลหรือว่าสีขี้ม้าแบบนี้นะคะอ่ะเบาะแคปก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็ที่หัวเข่า1ตำแหน่งนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะแบบ 6 สปีด มีโหมด Eco Mode Power Mode มาให้พร้อม หน้าจอตรงกลางทัชสกรีนมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะ คันนี้บอกเลยว่ารถบ้านนะคะ ได้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะ ด้านในของเขามีกล่อง cool box มาให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้เรียกว่ากล่อง cool box นะคะ แล้วก็มีที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวทางร้านเก็บให้อีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกแบตนะคะ พวกตัว น้ำมันเครื่องอะไรใด ๆ ต่างๆ นะ พาดูโครงสร้างกันก่อนนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้าน ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ ตักคัดมาให้แล้วนะคะ จัดได้จัดเลยนะ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ด้านในแคปก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งสามารถนั่งในตอนหลังได้แล้วก็ขนของได้เยอะนะสำหรับข้อดีของกระบะแคปของเรานะคะ โครงสร้างต่างๆ เราตรวจเช็คมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะเจอรถที่ชนหนักพลิกคว่ำมานะ กระจกเป็นปรับออโต้มาให้แล้วที่ฝั่งคนขับนะคะ ด้านข้างตรงนี้แผงประตูบุด้วยหนังสีเดียวกับตัวเบาะรถนะ ตะคงตะเข็บด้านข้างนะคะ แผงประตูเดิมๆแบบนี้ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.8 บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ตะเข็บต่างๆเดิมแบบนี้นี่ จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด4สูบบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะ เก็บนะคะแม็กด้านหลังตรงนี้นะคะ 2.8 ตัว G นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะสำหรับ revo ของเราคันนี้นะคะช่วงลงช่วงล่างนะคะ ไม่มีตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะคะ ให้ดูสภาพแบบ original กันเข้ามาเลยนะคะพี่ๆให้ดูมาดูในส่วนของฝั่งนี้นี่นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นตัว multifunction เป็นตัวหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้นะคะ หน้าจอตรงกลางเป็น touch screen แบบนี้ ด้านในคือพร้อมใช้จริงๆนะ ใครกำลังมองหาอยากได้กระบะแบบราคาเบาๆ คันนี้ 379,000 รับประกันโครงสร้างให้เลย ซื้อไปตรวจสอบพบเจอมีชนหนักพลิกคว่ำเอามาคืนได้เลย ทางร้านลงในสัญญาซื้อขายให้นะคะ ตะคงตะเข็บต่างๆเดิม คันนี้เป็นกระบะใช้งานของแท้จริง ๆนะคะ กระบะใช้งานของแท้จริง ๆ เลยนะคะ ลูกค้าประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องกังวลนะสำหรับคันนี้นะคะน่าใช้มากๆ เราไม่ได้มีแค่ เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวออโต้เราก็มีแต่เป็นเครื่อง 2.4 นะ ตัวนี้ได้ 2.8 ตัว G ไปเลยได้ฟังก์ชันคุ้มๆกันไปเลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ แผงประตูของเขาตะคงตะเข็บต่างๆ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยน่าใช้มากๆสำหรับ 2.8 ตัว G คันนี้นะ รถปี 2016 เท่านั้น ไมล์170,000 กว่ากิโลเมตรนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะคะ 177 แรงม้า เครื่องยนต์ 2008 นั่นเองนะ ให้ดูตัวเครื่องเลย เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีปรับเปลี่ยนโครงสร้างมานะ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ ให้ดูตัวเครื่องนะคะ เดิมๆ สามารถเช็คเลขเครื่องเลขถังได้เลยนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวา ถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้เหมือนมาดูรถตัวจริงเลยที่เพชรยนต์นะ คันด้านหน้าหัวน็อตไม่เคยมีแกะมีขยับเลย บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้เพราะว่าเป็นรถบ้านเอามาเทิร์นนะ เพราะว่าเป็นรถบ้านเอามาเทิร์นนะคะ เราเช็คประวัติแล้วนะ ลูกค้าดูแลรถดีนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจนะ ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะมีขยับเลยนะ ให้ดูนะคะ นี่ ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้ แผ่นกันความร้อนใหม่มาก เห็นไหมคะ ใหม่มากสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้ คันนี้สวยน่าใช้พี่ๆบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ดีเซล 2.8 เหลือแค่คันเดียวแล้วทางร้านมีแค่คันเดียวนะคะ นอกนั้นจะเป็นตัว 2.4 นะ ตัว EE พัดอะไรก็ว่าไปแต่ 2.8 ตัว G ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ สนใจติดต่อหาตักได้เลย 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ขอย้ำกันอีกหนึ่งครั้งกับ Toyota revo 2.8 ตัว G นะ รถปี 2016 นะคะ เป็นตัว Smart Cab p r u n n e r เกียร์ธรรมดา ราคา 379,000 นะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 เท่านั้น รีบติดต่อกันมานะ สวัสดี ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของตั๊กไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ